การประปาส่วนภูมิภาคสาขากุยบุรี เป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงมหาดไทย ดูแลผู้ใช้น้ำพื้นที่อำเภอกุยบุรีทั้งหมดกว่า 16,200 ราย โดยยึดหลักการทำงานของศูนย์ราชการสะดวก GECC และมุ่งมั่นพัฒนาการให้บริการทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ 1. สถานที่เข้าถึงง่าย ประชาชนรับบริการสะดวก 2. บุคลากรมีจิตใจบริการอย่างมีคุณภาพและประสิทธิภาพ 3. ด้านงานที่ให้บริการตอบสนองความต้องการ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากซับซ้อน 4. ด้านอื่น ๆ และมีมาตรฐานให้การบริการประชาชนตามเกณฑ์ด้านกายภาพที่หน่วยงานจะต้องดำเนินการครบถ้วนทั้ง 14 ข้อ ดังนี้ สำนักงานมีระบบการขนส่งที่เข้าถึงสถานที่บริการ สะดวกต่อการเดินทาง เปิดให้บริการชำระค่าน้ำประปาวันจันทร์ถึงศุกร์ก่อนเวลาทำการตั้งแต่ 7 นาฬิกา และเปิดให้บริการธุรกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับระบบประปาและคำร้องอื่น ๆ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีโดยไม่หยุดพักกลางวัน เพื่อความสะดวกของผู้รับบริการ และสอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการของผู้รับบริการอย่างตรงจุดมากยิ่งขึ้น มีการแยกจุดจอดรถยนต์ รถจักรยานยนต์ และจุดจอดรถสำหรับผู้พิการอย่างเป็นสัดส่วน มีป้ายบอกตำแหน่งในการเข้ารับบริการอย่างชัดเจน มีการออกแบบสถานที่ที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ เช่น ทางลาด ห้องน้ำสำหรับผู้พิการ พื้นที่จอดรถเข็น ราวกันตก และมีสัญญาณขอความช่วยเหลือสำหรับคนพิการ เป็นต้น มีการออกแบบและติดป้ายหรือสติกเกอร์บนพื้นต่างระดับ จุดที่มีปลั๊กไฟไว้อย่างชัดเจน พร้อมทั้งใช้หลอดไฟฟ้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งให้แสงสว่างอย่างเพียงพอ มีการจัดวางเอกสารและจัดสรรพื้นที่ที่อำนวยความสะดวกทั้งเจ้าหน้าที่และลูกค้า เพื่อให้สามารถให้บริการประชาชนได้อย่างรวดเร็ว มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น จุดบริการน้ำดื่ม เก้าอี้นั่งพักรอ จุดรับเรื่องร้องเรียน และศูนย์พรบข้อมูลข่าวสาร ห้องน้ำที่สะอาดถูกสุขลักษณะ ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลและมีการตรวจเช็คความสะอาดทุกวัน เป็นต้น มีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพตามวิธีและหลักการ 3R Reduce Reuse Recycle และมีพื้นที่สีเขียวสาธารณะ และพื้นที่สูบบุหรี่ในจุดที่เหมาะสม มีระบบคิวในการเข้ารับบริการเคาน์เตอร์ เพื่อจัดคิวอย่างเป็นระบบและเป็นธรรม มีจุดคัดกรองผู้รับบริการ ให้คำแนะนำและช่วยเตรียมเอกสาร เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่มาติดต่อใช้บริการ โดยหลังการรับบริการจะมีการประเมินความพึงพอใจ เพื่อนำไปปรับปรุงกระบวนการให้บริการลูกค้าต่อไป นอกจากสิ่งอำนวยความสะดวกแล้ว การประปาส่วนภูมิภาคสาขากุยบุรี เพิ่มการบริการแบบตรงจุดมากยิ่งขึ้น จึงสำรวจความต้องการ ความคาดหวังของผู้รับบริการต่อการให้บริการในทุกมิติ มีการสำรวจความต้องการ ความคาดหวังของลูกค้าจาก Third Party โดยมูลนิธิการพัฒนาเมืองและชนบทไทย แบบสำรวจ Relation A B C และใช้แบบสำรวจความต้องการและความคาดหวังของผู้รับบริการทั้งแบบออฟไลน์ ออนไลน์ พร้อมทั้งนำผลสำรวจมาวิเคราะห์เพื่อปรับปรุงการให้บริการตามความต้องการของลูกค้า โดยเพิ่มช่วงเวลาการให้บริการในช่วงก่อนเวลาทำการ และไม่หยุดพักกลางวัน เชิญชวนประชาสัมพันธ์การชำระหรือทำธุรกรรมต่างๆ ผ่านช่องทางออนไลน์ นอกจากนี้มีการบูรณาการร่วมกันระหว่างการประปาส่วนภูมิภาคกับกรมอนามัย โดยการตรวจสอบและส่งเสริมคุณภาพน้ำประปา ทั้งในระบบผลิตและระบบจ่าย จนได้รับมาตรฐาน Water is Life เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในคุณภาพน้ำประปาให้ใสสะอาด และมีแรงดันที่เพียงพออย่างต่อเนื่อง และเพื่อค้นหาความต้องการที่แท้จริง จึงพัฒนาช่องทางในการรับฟังเสียงของลูกค้า Voice of Customer โดยสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการจากหลากหลายช่องทาง ทั้งหน่วยงานภายในและภายนอก ครบทุกด้านอย่างสม่ำเสมอ พร้อมนำผลสำรวจมาวิเคราะห์ เพื่อนำไปปรับปรุงระบบงาน และแผนการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพ ซึ่งพบว่าผู้เข้ารับบริการณการประปาส่วนภูมิภาคสาขากุยบุรี มีความพึงพอใจด้านความสะดวกของขั้นตอน และกระบวนการให้บริการมากที่สุด การประปาส่วนภูมิภาคได้จัดตั้งศูนย์บริการข้อมูลลูกค้า หรือ PWA Contact Center 1662 เพื่อให้บริการข้อมูลข่าวสารและรับเรื่องร้องเรียนจากลูกค้าของกปภ. 234 สาขาทั่วประเทศ และเปิดให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งการประปาส่วนภูมิภาคสาขากุยบุรี มีกลไกการรับฟังและตอบสนองข้อร้องเรียนกับลูกค้า 11 ช่องทาง รวมถึงเพิ่มช่องทางแอปพลิเคชัน PWA 1662 และช่องทาง LINE Official @PWA Thailand โดยจะรับเรื่องร้องเรียนจากทุกช่องทาง และมีขั้นตอนการติดตามข้อร้องเรียนดังนี้ 1. ระบบข้อมูลร้องเรียน แจ้งเตือนไปยังกปภ.สาขา เมื่อเจ้าหน้าที่ได้รับข้อร้องเรียน จะประสานงานและจัดส่งเจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญ ลงพื้นที่ติดตามแก้ไข 2. กปภ.สาขาตรวจสอบเรื่องร้องเรียนในระบบข้อมูล ร้องเรียนที่จะครบกำหนด และดำเนินการให้แล้วเสร็จ เพื่อยุติปัญหาตาม SLA ที่กำหนด และปัจจุบันได้พัฒนาการให้บริการโดยนำระบบ PWA Smart 1662 เข้ามารองรับการจัดการข้อร้องเรียน ซึ่งลูกค้าสามารถติดตามสถานะการแก้ไขปัญหาได้แบบเรียลไทม์ ซึ่งพบว่ากปภ.สาขากุยบุรี มีการแก้ไขปัญหาจนเป็นข้อยุติไม่น้อยกว่า80% 3. ในกรณีที่แก้ไขข้อร้องเรียนดำเนินการแล้วเสร็จ กปภ.สาขาจะบันทึกผลการดำเนินงาน และปิดเรื่องในระบบผ่านระบบ Smart 1662 ซึ่งระบบจะมีการรายงานจำนวนข้อร้องเรียนแบ่งตามประเภทข้อร้องเรียนและ SLA นอกจากนั้น กปภ.สาขาจะดำเนินการโทรศัพท์สอบถามความพึงพอใจของผู้ร้องภายหลังการแก้ไขปัญหาแล้วเสร็จ หรือ feedback เพื่อลดความไม่พึงพอใจของลูกค้า 4. ในกรณีที่แก้ไขข้อร้องเรียนดำเนินการไม่แล้วเสร็จ งานลูกค้าสัมพันธ์กปภ.เขตดำเนินการติดตามผล และระบุสาเหตุที่ไม่สามารถดำเนินการให้แล้วเสร็จในระบบข้อมูลร้องเรียน พร้อมรายงานสถิติที่เกิน ไปปรับปรุงการจัดการข้อร้องเรียนต่อไป ทั้งนี้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการบริการอย่างต่อเนื่อง การประปาส่วนภูมิภาคสาขากุยบุรี จัดทำแผนการติดตามผลการดำเนินงานของศูนย์ราชการสะดวกในด้านต่างๆ อย่างครบถ้วน โดยกรณีเกิดปัญหาจะประสานงาน แก้ไขปัญหาในแต่ละด้านตามแผนการดำเนินงาน และสอบถามความพึงพอใจหลังได้รับบริการ โดยใช้แบบสำรวจการติดตามข้อมูลป้อนกลับ Feedback A B พร้อมกันนี้ จะนำปัญหาที่ได้รับและปัญหาที่คาดว่าจะเกิดขึ้น ร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยจัดประชุมทบทวนและออกแบบการให้บริการ เพื่อรองรับความต้องการได้อย่างตรงจุด การบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงาน มีระบบฐานข้อมูลประชาชนที่เชื่อมโยงข้อมูลกับฐานข้อมูลทะเบียนราษฎรของกรมการปกครอง โดยการยกเลิกการเรียกขอสำเนาบัตรประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้าน เมื่อติดต่อขอรับบริการ และให้บริการประชาชนตามแนวทางการบูรณาการฐานข้อมูลประชาชน และบริการภาครัฐ ซึ่งประชาชนที่มีความต้องการจะขอติดตั้งประปา เพียงนำบัตรประชาชนมาแสดง โดยไม่ต้องใช้สำเนาบัตรประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้าน ตลอดจนการพัฒนาการประสานความร่วมมือ การบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงาน เพื่อให้ลูกค้าได้รับบริการที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ มีการให้บริการที่ดี มีความใส่ใจในทุกขั้นตอน จึงจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ผ่านโครงการอำเภอกุยบุรีสะดวก ขอใช้ไฟฟ้า ขอใช้ประปา ขอใช้โทรศัพท์บ้านและอินเทอร์เน็ต โดยผู้รับบริการสามารถขอรับบริการได้ณจุดเดียว พร้อมกันนี้ มีการบูรณาการด้านการบริหารจัดการน้ำ เพื่อเป็นแนวทางในการให้บริการน้ำประปาที่ใสสะอาดได้มาตรฐาน และเพียงพอต่อความต้องการของประชาชน การประปาส่วนภูมิภาคสาขากุยบุรี มีการจัดทำแผนบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ และดำเนินการตามแนวทางปฏิบัติ เพื่อการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อลดความเสี่ยงจากการแพร่กระจายของโรคโควิด-19 โดยกำหนดให้เจ้าหน้าที่และผู้มารับบริการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ในสำนักงาน จัดจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิ จุดล้างมือด้วยสบู่และเจลแอลกอฮอล์ จุดลงทะเบียนไทยชนะ และกำหนดจุดเว้นระยะห่างอย่างน้อย 1-2 เมตร ระหว่างเจ้าหน้าที่และผู้รับบริการ ในขณะที่ให้บริการภายในสำนักงาน ตลอดจนสนับสนุนให้พนักงานเข้ารับการฉีดวัคซีนเพื่อลดความรุนแรง กรณีเกิดการติดเชื้อ ด้านการพัฒนาศูนย์ราชการสะดวกสู่ความเป็นเลิศ การประปาส่วนภูมิภาคสาขากุยบุรี เป็นพื้นที่ที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นอีกหนึ่งของแผนปฏิบัติการความรับผิดชอบต่อสังคม CSR ของกปภ.จาก 134 สาขาทั่วประเทศ ที่ได้ดำเนินโครงการกปภ.ปลูกป่าต้นน้ำเพื่อแผ่นดิน เทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช Father's Land จำนวน 2,000 ไร่ ณ อุทยานแห่งชาติกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งกปภ.สาขากุยบุรี ร่วมกับอุทยานแห่งชาติกุยบุรี เพื่อสนองพระราชดำริ และสืบสานพระราชปณิธาน ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ แหล่งน้ำและสิ่งแวดล้อม โดยเล็งเห็นความสำคัญของต้นน้ำ ผืนป่าต้นน้ำอันสำคัญ ที่กปภ.นำมาผลิตน้ำประปา พร้อมฟื้นฟูระบบนิเวศคืนต้นไม้สู่ผืนป่าให้อยู่คู่กับชุมชนอย่างยั่งยืน ซึ่งมีการดำเนินโครงการดังกล่าวตั้งแต่ปี 2560 ถึงปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง โดยได้ดำเนินการปลูกป่า บำรุงรักษาป่า ก่อสร้างแนวกันไฟป่า และกิจกรรมอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง อันได้แก่ กิจกรรมสร้างแหล่งอาหารให้สัตว์ป่าในพื้นที่ประกอบด้วย โป่งเทียม กระทะน้ำ แปลงหญ้า เพื่อดูแลช้างกับคนให้อยู่ร่วมกัน กิจกรรมดูแลสัตว์ป่าในพื้นที่ให้อยู่ร่วมกับป่าไม้อย่างยั่งยืน ก่อเกิดระบบนิเวศที่อุดมสมบูรณ์ ภายใต้แนวความคิด สองมือร่วมใจสร้างโป่งให้ช้างป่ากุยบุรี พร้อมจัดกิจกรรมให้พนักงานและประชาชนในพื้นที่ร่วมกันสร้างฝายภายใต้กิจกรรมกปภ.รวมพลังสร้างฝายต้นน้ำสานต่อที่พ่อทำ อันเป็นการสร้างจิตสำนึกของพนักงานกปภ.และชุมชนโดยรอบ ให้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ผืนป่าต้นน้ำอย่างยั่งยืนต่อไป นอกจากการให้บริการด้านต่างๆ อย่างครบถ้วนแล้ว การประปาส่วนภูมิภาคสาขากุยบุรี เพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการประชาชนมากยิ่งขึ้น โดยนำเทคโนโลยีมาพัฒนาการให้บริการ สนับสนุนการก้าวเป็น Thailand 4.0 ตามนโยบายรัฐบาล เพื่อขับเคลื่อนองค์กรดิจิทัลในรูปแบบโครงการ Always On โดยลูกค้าสามารถติดตามข่าวสารและทำธุรกรรมต่างๆ ผ่านบริการออนไลน์ได้แก่ เว็บไซต์ www.pwa.co.th แอปพลิเคชัน PWA 1662 Line Official @PWA Thailand กลุ่ม LINE มั่นใจคุณภาพกปภ.สาขากุยบุรี และเพจ Facebook การประปาส่วนภูมิภาคสาขากุยบุรี ซึ่งลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลและทำธุรกรรมต่างๆ กับกปภ.ได้ทุกที่ทุกเวลาตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งหมดนี้ เรา การประปาส่วนภูมิภาคสาขากุยบุรี มุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาการให้บริการประชาชนอย่างรวดเร็ว พร้อมสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชน และเต็มใจอำนวยความสะดวกให้เกิดความประทับใจ ดังค่านิยมองค์กรกปภ.มุ่งมั่นเพื่อปวงชน